ฮัลโหล lifestyle by Somsa วันนี้จะมา ค่ำก็มานะคะ ยังไม่ได้สักคลิปเลยวันเนี้ยทำงานเพลิน ก่อนเข้าบ้านนะคะ วันนี้จะมา พอดีทำงานไปอะค่ะ พอดีทำงานไปแสงเยอะ <laughs> พอดีทำงานไปแล้ว แล้วมี อ่าจักรมีปัญหา ตรงที่แบบว่าด้ายข้างล่างอะค่ะ ด้าย ด้ายข้างล่างมันบันดันขึ้นมา เข้าใจไหมคะ แบบว่า เราเย็บไปอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เย็บเย็บไปแล้วทีนี้ด้าย ด้ายข้างล่างมันมันโผล่ขึ้นมาค่ะ กระสวยมันจะมีบนและล่างอะเนาะ และทีนี้ แล้วทีนี้มันมันมีปัญหาตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยกระสวยนะคะ ตัวแล้วมีหลอดด้าย เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ อ่า ด้ายข้างล่าง ด้ายข้างล่างเขาจะ เขาจะขึ้นมาโผล่บนบนหน้าผ้าที่เราเย็บอะค่ะ มันจะแลให้ไม่สวย มันจะไม่สวยอะค่ะ แบบว่า เราเย็บไป ด้ายข้างล่างจะเป็นอีกสีหนึ่ง แล้วด้ายข้างบนก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าถ้างานไม่เนียบนะคะ ถ้างานธรรมดา ถ้า ถ้าตัดขาผ้าให้ใช้ล่างบนตัวเดียวกันค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเย็บผ้าที่ไม่เน้น ไม่เน้นโชว์ด้านในแล้วก็คนละสีก็ได้ค่ะ แต่ทีนี้มันจะมีปัญหาแบบนี้นะคะ คือช่างซ่าเย็บไปที่ถ้าสมมุติว่า อ่า มันจะมันจะโผล่ขึ้นไปในกรณีจะมีจะมีเศษด้ายนะคะ จะมีเศษด้ายมาโผล่อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมคะ ตรงตรงรูตรงเนี้ยเห็นไหม ด้ายเราจะมาโผล่ตรงเนี้ย เนี่ย แล้วทีนี้พอพอเราเย็บไปได้ได้ได้ข้างล่างจะขึ้นข้างบน ก็ต่อเมื่อมีเศษมีเศษมีเศษอ่าด้ายติดนะคะ ให้สังเกตด้วยนะคะ เนี่ยอันนี้ how to วิธีที่ช่างซ่าเจอเจอลืมบอกว่าเราเย็บผ้าเป็นเราก็ต้องดูจักเป็น เป็นบางส่วนนะคะ รอช่างไปด้วยเนาะไม่ใช่ว่า เอ่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้ารอช่าง ถ้าเคสใหญ่ๆก็เรียกช่างเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้จะมาอ่า จะมาพาทำวิธีแก้ไขวิธีได้ได้ดุ้งขึ้นไปข้างบนนะคะ เวลาเราเย็บไปหนึ่งให้สังเกตว่า ว่ากระสวยเราอ่ะมี มีเศษด้ายอยู่ไหม ให้เอาไม่อันนี้อันนี้ how to ของช่างซ่านะคะ แต่ว่าอ่าเพื่อนก็คงจะอีกสไตล์หนึ่งก็ได้ แต่อันนี้ how to ของช่างซ่านะวิธีที่ได้ได้ข้างล่างดุ้งขึ้นข้างบนเวลาเย็บอะค่ะ มันก็จะทำให้ตะเข็บไม่สวย ช่างซ่าก็แก้ไขว่า เอ๊ะ ตรงนี้มันจะมี แล้วก็แกะมาดูว่ามีเศษด้ายได้อยู่รองอยู่ข้างในหรือเปล่า มันทำให้อ้าแล้วก็ด้ายมันหลวมขึ้นไปข้างบนนะคะ อันนี้ช่างซ่าแก้ไขนะคะ เนี่ย เราก็เช็คดูว่าถ้าไม่มีขี้ด้าย ทีนี้เรามา ถ้ายังได้ยังขึ้นอยู่อีกนะคะ ทีเนี้ย สเต็ปที่สอง ถ้าเราเย็บไปได้ยัง ยังขึ้นอยู่อีก เนี่ย เห็นไหมคะ ตรงเนี้ย เขาจะหลวมตรงนี้นะคะ เขาจะมีให้ปรับอยู่เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เป็น เป็นเกลียวเล็กๆอยู่เนี่ย เนี่ย ให้เรา อันนี้ อันนี้ช่างซ่านะคะ ที่จริงก็จะมีไขควงเล็กๆแหละ แต่ที่ช่างซ่าไม่ได้ ไม่ได้ลุกขึ้นไป อันนี้ how to ใหม่นะคะ ช่างซ่าก็เอาก้นในเนี้ย เนี่ย เขาจะเข้าล็อกกันพอดีเลยนะคะ เข้าล็อกกับ กับกระสวยเล็กเลย ให้เราหมุน หมุน หมุน ไม่รู้ว่าฝั่งไหน แต่ถ้ามอง ถ้า แล้วทีนี้พอเราจับตรงเนี้ย ทีแรก ทีแรกเขาก็จะเกิดอาการหลวมๆนะคะ เขาจะดึงง่ายๆ ทีนี้พอเราหมุน หมุนรู้สึกตึงๆมือ แล้วก็มาจับตรงเนี้ย ถ้าตึงมือ แสดงว่าเรามาถูกทางค่ะ แต่ถ้ายังหลวม ยิ่งหลวม ยิ่งหลวม แสดงว่าเราคลายน็อต เราก็ต้องหาย หันกลับไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อันนี้ <laughs> อันนี้ช่างซ่า ช่างซ่าหันมาทาง หันมาทางซ้ายมือก็รู้สึกว่าด้ายเนี่ยตึง ตึงขึ้น ไม่ ไม่ ไม่หลวมเยอะอะไรเงี้ย แล้วช่างซ่าก็เอามาเย็บดู มาเย็บดูแล้วด้ายข้างล่างก็ไม่ขึ้นมาทีเนี้ย เราก็ถือว่าเราแก้ปัญหาได้ถูกทาง สมมุติก็ ก็จับดูตรงนี้นะคะ แต่ถ้าดึงง่ายทุยขึ้นไป <laughs> อะไรเงี้ย คือมันง่ายก็จะขึ้นข้างบนนะคะ แล้วทีนี้ให้เรามาปรับตรงนี้ค่ะ หมุนไปทาง อันนี้ อันนี้กระสวยของช่างซ่านะ หมุนไปทางซ้ายมือจะตึงค่อยๆตึงค่ะ แต่ตึงอย่าเอาตึงเยอะนะคะ เอาแค่ประมาณรู้สึกว่าดึงยากๆหน่อย แต่ก่อนที่ก่อนที่ช่างซ่าจะมาแก้ปัญหา เขาจะดึงง่ายมากเลยค่ะ แป๊บเดียวเขาก็ออกหมด เนี่ย ก็เลยเห็นปัญหาตรงนี้ก็เลย เออ ทำคลิปบอกเพื่อนดีกว่า เพราะว่ามันแก้ไขตรงนี้รอได้อะค่ะ คือเวลาได้ขึ้นมาได้ข้างล่างขึ้นมาข้างบนน่ะ มันไม่สวยนะคะ ตะเข็บไม่สวยแน่นอน เนี่ยช่างซ่า ช่างซ่าเพิ่งแก้ แก้ไขเมื่อกลางวันนี้ค่ะ แล้วช่างซ่าก็คิดนึกว่า เอ๊ะ ทำคลิปบอกเพื่อนๆที่ทำอาชีพนี้ด้วยกันดีกว่า เนี่ยค่ะ คล้ายๆกับ เห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้ อันนี้ อันนี้ใช้ด้ายสีขาวนะคะ ใช้ด้ายสีขาวเนี่ย แต่ก่อนนี้ช่างซ่า ช่วงที่ช่างซ่าแก้ปัญหาคือ เนี่ย เห็นไหมช่างซ่าเอาสี สีหนึ่งข้างบน สีหนึ่งข้างล่าง ช่างซ่าเอาสีขาวนะ สีขาวข้างล่างค่ะ เนี่ย สีขาวข้างล่าง และทีนี้อันข้างข้างบนจะสี สีอีกสีนี้ สี สีตอตองกล้วยอ่อน แล้วทีนี้สีขาวไม่โผล่ขึ้นมา แต่ก่อนนี้ ก่อนที่ช่างซ่าจะแก้ปัญหาตรงนี้นะ สีขาวจะขึ้นมาค่ะ สีขาวจะขึ้นมาค่ะ แล้วมันทำให้ตะเข็บไม่สวย อันนี้ช่างซ่าแก้ไขได้ ใน how to นี้ก็เย็บมาตั้งแต่กลางวันแล้วล่ะค่ะ แต่ทีนี้ก็พอนึกได้ก็เออ ทำคลิปบอกเพื่อนดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ช่วงนี้ปั๊มงานก่อนค่ะ lifestyle by Somsa แชร์ไอเดียวันเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่าแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มา มาเย็นก็ถือว่ามานะคะ ช่างซ่า ขอให้เพื่อนๆ จงปลอดภัยทุกสิ่งในชีวิตจงมีแต่ความสุขจงสมหวังใน สิ่งที่ตัวเองคิดนะคะ แต่ละคนต้องก้าวผ่านสิ่งที่ดีและไม่ดีในชีวิตไปทุกๆวันค่ะ บททดสอบของชีวิตมีทั้งเคสที่ยากและเคสที่ง่ายค่ะ ขอให้มีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็งแล้วก็คิดบวกสติ พัฒนา สตรอง นะคะ แล้วก็ มองโลกในแง่ดีให้เยอะๆค่ะ เพราะว่า ก็อย่างที่ว่านะ บททดสอบ อ่า ใน ในชีวิตมันก็มีทั้งยากทั้งง่ายค่ะ วันไหนเราเจอโจทย์ยากเราก็ ยืนมองแล้วก็ตั้งสติค่ะว่า เรา ทำอย่างเงี้ยมาถูกทางไหมหรืออะไรอย่างเนี้ยค่ะ ช่างชาอยากจะให้พลังกายพลังใจแก่เพื่อนๆนะคะ ช่างชาก็เหมือนกันกับเพื่อนๆค่ะ เจอวิกฤตเหมือนกันแต่ทีนี้ช่างชาต้องผ่านไปให้ได้ค่ะ เราไม่ใช่เราคนเดียวทั้งทั้งครอบครัวค่ะ ทั้ง ญาติพี่น้องทั้ง เอ่อเพื่อนร่วมอุดมการณ์ทุกอย่างมนุษย์เพื่อนร่วมโลกค่ะ ขอให้มีสติที่เข้มแข็งนะคะ ขอให้อยู่ใน สติที่แข็งแรง แล้วก็ เอ่อเจอวิกฤตก็หาวิธีพัฒนานะคะ หา รายได้เสริม หา มองว่าวิกฤตนี้มีโอกาสอะไรที่เราให้เราเกิดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ย มาพูดเรื่องอันนี้ไหลไปเรื่องเอ่อสติสตรองนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพเป็นห่วงเป็นใย เพื่อนเพื่อนแฟนคลับทุกคนค่ะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้สตินะคะ พลังงาน ชิดบวกแล้วก็ มองหาวิธีที่จะแก้ไขและใช้ชีวิตและเดินต่อค่ะ เพราะว่า เราต้องข้าวข้าม ก้าวข้ามให้ได้อะค่ะ บททดสอบบทนี้ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่แข็งแรงนะคะ อันนี้ล่ะค่ะ ก็คือ เอ่อถ้ามีด้ายขึ้นข้างบน ก็ให้มาแก้ไขตรงนี้นะคะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องดูก่อนนะว่ามีด้ายติดไหม แต่ถ้าด้ายติดแถวแถวนี้ไหม ทั้งข้างในข้างนอก ถ้ามีเส้นด้ายก็ดึงออก ถ้าเย็บแล้วปกติก็แล้วไป แต่ถ้ายังเหมือนเดิมก็มาดูว่าตรงเนี้ยมันมันหย่อนไปแล้วก็ อันก็จะมีไขควงเล็กๆอะนะคะ มีสั้นๆมีแต่ทีนี้อันเนี้ยจะใกล้มือสุดไว้เลาะเลาะซิป เราก็มันจะเข้าล็อกของมันพอดีนะคะ หมุนหมุนถ้ารู้สึกว่าด้ายตึงมือแล้ว ให้จับสังเกตอะค่ะ ถ้าด้ายตึงมือรู้สึกดึงยากๆก็หยุดนะคะ อย่าให้ตึงมากเดี๋ยวมันจะคล้ายๆกับมันจะขาด เอาให้พอดีอะค่ะ เนี่ยค่ะ มาในแนววิธี ได้ขึ้นได้เย็บล่างขึ้นบนนะคะ มันจะทำให้ตะเข็บไม่สวยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ how to ขอบคุณมากมายค่ะ see you next to see you next clip ค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ